สวัสดีค่ะ Bonjour bonjour tout le monde à tous สวัสดีค่ะทุกคนเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้พี่นีก็นำเสนอพามาเดินที่ วิลล่านะคะ ซังอเล็ก ซองเดอะอเล็กนะคะทุกคนไป Bonjour Bienvenue chez ณี ไลฟ์สไตล์ Aujourd'hui moi aller marcher environ 2h20 2 ชั่วโมง 20นะคะที่พี่นีจะเดินภูเขา ซองเดอะอเล็ก อยู่ที่วิลล่านะคะ สวยงามนะคะทุกคนพี่นีก็จะเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็อากาศดีนะคะก็ จะชอบเดินนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดู อันนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะทุกคน ที่จอดรถวันหนึ่งก็จะเสีย 7 แฟรงค์นะคะ ต่อ ที่จอดรถให้เราไปเดินนะคะ C'est parking 7 francs par jour ถ้าเรามีหมาไปเดินด้วยนะคะ ก็จะต้องจูงนะคะ รถจักรยานห้ามถีบ <laughs> ผู้นำทางของเราก็คือปาเล่นะออกหน้าไปแล้วนะคะทุกคน บรรยากาศ ดีมากนะคะทุกคน Zone de Alex ว้าวว้าวว้าว magnifique trop beau เขาก็จะปล่อยงัวกินหญ้า มีฟาร์มเลี้ยงงัวนะคะ แล้วจะมีร้านอาหารข้างหน้า พี่นีพูดก็จะไม่ค่อยชัด Voilà c'est zone de Alex Bonjour Alex <laughs> จะเป็นเสียงกระดิ่งของงัว สองข้างทางนะคะเขียว ขจี ไม่รู้ว่ากล้องของพี่นี จะมองเห็นสี ได้ขนาดไหนนะคะทุกคน มักเซน กระดิ่ง คอหนักนะ คงจะเหนื่อยมากอายุเยอะแล้วนะคะแม่งัว นี่ก็เป็นงัวหนุ่ม ก็เดินเร็วหน่อยอะ เดี๋ยวให้ฉันไปก่อนนะ วันนี้ไม่ได้ใส่สีแดงมาเพราะเรารู้ว่าเราจะต้องมีงัวเยอะนะคะ เขาประชุมอะไรกัน งัวประชุมอะไรกัน <laughs> มาเข้ากล้อง วิ่งมา <laughs> วิ่งมา <laughs> อย่าทะเลาะกัน <laughs> แดดนะคะทุกคน เราก็จะเห็นมีหิมะนิดๆหน่อยๆนะคะ เราก็จะ ดื่มกาแฟนะคะ ร้านนี้ก่อนเราจะเดิน อันนี้ก็ ฝรั่งว่าอาเคเตบัว กาแฟ ที่จอดรถก็จะอยู่ตรงนู้นเนาะพี่ณีก็จะเก็บภาพไปเรื่อยๆนะคะ โซนเดอะอเล็ก ก็จะอยู่ที่วิลล่านะคะเซวิลล่า เซเบนโชเน วันนี้ก็จะสวยงามมากนะคะทุกคน เราก็จะเริ่มเก็บภาพ ตั้งแต่ตรงนี้ ขึ้นไปนะคะ Bienvenue bonjour
Vous êtes d'ici? Vous travaillez là? Ah. Bah, c'était ça, pour savoir si je pouvais payer avec une carte. Ouais.
อันนี้ก็จะเป็นร้าน ฟองดูชีสนะคะฟองดู fromage ฟองดูชีสก็จะเป็นที่ลือชื่อที่อร่อยมากนะคะทุกคน C'est très bon fondue ici. C'est magnifique นะคะกับบรรยากาศ เราก็ดื่มโค้กก่อนเดินนะคะทุกคน ชื่นใจ C'est au restaurant ก็จะเป็นร้านอาหาร ก็มีเจ้าของเดียวกันนะคะทุกคน C'est la même patron <laughs> deux restaurants différents.
เราเปิดประตูแล้วเราต้องปิดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวงัว มันออกนะคะทุกคน C'est pour pas les vaches qui sortent, il faut fermer bien จะเป็นแผนที่นะเราจะเลือก เดินกี่ชั่วโมงนะคะทุกคน เราก็จะเลือก เดิน2 ชั่วโมง 20นะคะทุกคน คือ พี่นีจะชอบ เมืองวิลล่านะคะทุกคนที่สวิตเซอร์แลนด์ คือ บ้านนะ chalet สวิตเนาะ ก็จะสวยงามมากเดี๋ยวพี่นีจะพาไป ดูในหมู่บ้านของวิลล่านะคะทุกคน แต่อันนี้เราจะเดินภูเขาก่อน ก็เป็นธรรมชาติของ งัว กินน้ำนะคะทุกคน เราก็จะเริ่ม เดินขึ้นนะคะทุกคน เรา จะเดินขึ้นเขานะคะวันนี้ จะปีนเขา หนทางเราก็จะเริ่ม เดินแล้วนะคะทุกคน พี่นีก็ลืมเอารองเท้า เพราะเขาอันนี้มันจะชันมากนะคะ เราก็จะทำเวลา ว่าเราเริ่มเดินได้กี่นาทีแล้วนะคะทุกคน เราก็จะเดิน ขึ้นนะคะทุกคน เอาว่า monter chemin on sait pas ก็ on monte chemin mais après c'est très très beau พอเดินขึ้นไปข้างบน มันก็จะสวยอีกนะคะทุกคน แต่เราก็ ออกมาแต่เช้า ออกจากบ้านมา8 โมงเช้านะคะทุกคน 8 heures du matin ฝ่าจะเตรียมตัวพร้อมนะคะ C'est à quelle heure มาเนาะ
11h moins quart.
กว่าจะขับรถมาถึงนี่นะคะ จากหมู่บ้านของพี่นี ก็ใช้เวลานะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11โมง15นาทีนะคะทุกคน เราก็จะเดินขึ้นไปทานอาหารข้างบนเขา เพราะเราไม่ได้ห่ออะไรมานะคะทุกคน Maintenant c'est 11h15. เห็นเราเดินมาอย่างนี้นะ เราก็ขึ้นตลอดนะ ก็เหนื่อยเหมือนกัน ตอนนี้เราก็จะเดินอยู่ในร่มสนนะคะ มันก็จะได้อากาศเย็นๆ เพราะว่าแดดยังไม่แรง เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปข้างบน สูงๆ เราก็จะไม่มีอะไรคลุมหัว เราก็เลย พี่นีก็เลยเอาหมวกมาหลายใบเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่นีจะจบคลิปนี้นะคะทุกคน แล้วเราจะไปเก็บภาพคลิปข้างหน้าเนาะ เพราะว่าคิดว่าเดินต่อไปคงไม่มีอะไรนะคะทุกคน แต่ว่าสวย C'est très joli chemin. Et puis, je vais finir ce film. Et puis, on va tout en haut. Et puis, je vais refaire un autre film. พูดไปก็หอบไปนะทุกคน การออกกำลังเดินบนภูเขา มันก็จะเป็นอะไรที่แบบดีนะ ผ่อนคลาย แล้วก็ทำให้เราออกกำลังกับธรรมชาติกับขานะคะ มันก็ได้หมดเนาะเราเพราะว่า เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์พี่นีเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มานะคะว่าอยากไปตรงไหน อยากดูอะไรนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า เพราะว่ามันจะเป็นหนทางเราก็ไม่รู้ว่าจะมีกี่คลิปนะคะ เดี๋ยวมันจะยาวกันไป สวัสดีค่ะ